อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเพื่อนร่วมงานสกัดดาวรุ่งคือราศี
อ๋อ
มีคนถูกไหมมีคนถูกไหม มีคนถูกครับ
ไอ้เฟิร์นเฟิร์นไอ้เฟิร์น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 
ราศี มิถุนครับ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเพื่อนร่วมงานสกัดดาวรุ่งได้แก่ชาวราศีมิถุนเราต้องระมัดระวัง เพราะอย่างนี้ครับ ชาวราศี มิถุนมีดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับโคจรร่วมกับดาวเสาร์ แล้วดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ที่บั่นทอนตัดรอนห้ำหั่นแล้วที่สำคัญคือ ดาวราหูเพิ่งโคจรพ้นจากชาวราศีมิถุน ไปไม่นาน เพื่อนร่วมงานนะครับคนใกล้ตัว มีเกณฑ์ที่จะสร้างปัญหาให้ปวดหัวทำให้เราเกิดความเสียหายให้ร้ายกับเจ้านายนะครับหรือไปตัดหน้าชิงดีชิงเด่นในเรื่องการงานของเรามีโอกาสจะเป็นไปได้ทั้งนั้นครับและโดยเฉพาะดาวเจ้าเรือนภพสัญชาคือดาวอาทิตย์เนี่ย โคจรอยู่ในตำแหน่งที่มีสิทธิ์เบียดเบียน สร้างปัญหาให้กับคนที่เกิดในชาวราศีมิถุนเพราะชาวราศีมิถุนจึงไม่ควรไว้ใจใครโดยเฉพาะเพื่อน ไม่ใช่พูดในทุกเรื่องแล้วต้องระมัดระวังและรวมถึง การเจรจาความในเรื่องของหุ้นส่วนผลประโยชน์เนี่ยในช่วงนี้จะมีความห้ำหั่น และมีเรื่องของการชิงดีชิงเด่น อย่างน่ากลัวแล้วเรามักจะผิดพลาดเสียหายเพราะความประมาทอันนี้ไว้ใจไม่ได้เลยอันตรายมากนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามทีที่มาเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ความโลภ ความอยากได้นำมาซึ่งปัญหาเสมอด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเพื่อร่วมงานสกัดดาวรุ่งได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ